ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้เรื่องการดราฟเส้นกันนะครับ ในการตัดบล็อกตัดแกนกลางนะครับ ว่า ทำยังไงนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนในการออกแบบนะครับ ก็โหลดรูปมานะครับ โหลดรูปมาจากในไลน์นะครับ มาบันทึกไว้แล้วก็อัปโหลดมาที่ โปรแกรม Corridor นะครับ ในการออกแบบนะครับ อันดับแรกก็จัดพระก่อนครับ จัดพระให้อยู่กึ่งกลางสุดครับ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนที่2ก็ใช้เมาส์ติ๊ก คลิกซ้ายครับที่สัญลักษณ์ ดินสอครับ คำว่า pen นะครับ นี่ครับ กดคลิกที่ pen เสร็จครับ แล้วก็มาติ๊กนะครับด้านนี้นะฮะ แล้วก็พอแตะคลิกซ้ายเสร็จก็ ขยับมาตามมุมต่างๆครับ ที่เป็นรอยของพระนะครับ ครับประมาณนี้ ตรงไหนมี รอยหยักเราก็ติ๊กไปตามรอยหยักครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาดัดเส้นนะครับ ถ้าเราอยากขยายเราก็ใช้ปุ่มด้านกลางนะครับ เลื่อนขยับขยายได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้คลิก ด้านแถบด้านบนครับ คลิกซ้าย คลิกลงมาให้ติ๊กคำว่า hairline ครับ เสร็จแล้วให้มาติ๊กด้านขวาเปลี่ยนเป็น เส้นสีแดงครับ โดยการคลิก ขวาครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ให้คืนค่าเครื่องมือครับ ที่ปุ่มสัญลักษณ์ซ้ายมือด้านบนสุดครับ ลูกศรครับ เสร็จแล้วให้มาแตะตรง ที่มีสัญลักษณ์เป็นเส้นแล้วจะมีปุ่มตรงกลางครับ แล้วก็ คลิกครับ คลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาดัดเส้นกันครับ เราก็จะมาติ๊กที่จุดไข่ปลาครับที่เราติ๊กไว้ก็ติ๊ก ใช้ปุ่มเมาส์ขวาครับ คลิก มันจะขึ้นคำว่า to curve ครับ ก็กด มันจะขึ้นสัญลักษณ์นี้ครับ แล้วก็ดึงครับ ใช้ คลิกซ้ายกดค้างไว้เพื่อดึงครับ ดึงเส้น ครับ ประมาณนี้ อันนี้ เรียกว่าการดัดเส้นครับ ให้เข้าตามรูปทรงของพระครับ จับตรงลูกศรครับ